โครงการส่งเสริมอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลโดยการสนับสนุนของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จะพาไปเที่ยวชมและสำรวจอารยสถาปัตย์อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีธรรมชาติอันสวยงามตระการตาไปกันที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีครับ ผาแต้มเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของประเทศไทย มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ใน สาม อำเภอคือโขงเจียม ศรีเชียงใหม่ และอำเภอโพไซ ในจังหวัดอุบลราชธานี และมีพื้นที่ติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งพรมแดน สภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงและเนินเขา มีหน้าผาสูงชันหลายแห่ง ส่วนชื่อผาแต้มก็มาจากภาพเขียนสีโบราณสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เรียงรายอยู่บนหน้าผาแห่งนี้ประมาณ สามร้อย ภาพ มีทั้งรูปคน สัตว์ เครื่องมือเครื่องใช้และสัญลักษณ์ต่างๆ ซึ่งสันนิษฐานกันว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า สามพัน ปีเชียวนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่นะบริเวณอุทยานผาแต้มที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวต้องถามนายอำเภอก่อนครับ บรรยากาศที่ผาแต้มเนี่ยในแง่ของการท่องเที่ยวการเดินทางต่างๆเนี่ยช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้นะครับการท่องเที่ยวที่อุทยานผาแต้มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นต้นฤดูหนาวซึ่งอุทยานผาแต้มเนี่ยจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าไม้แล้วก็มีภาพประวัติศาสตร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ก็บริเวณนี้ก็มีภาพเขียนสีทางด้านล่างนี่ครับซึ่งเป็นภาพเขียนสีอายุประมาณ สามถึงสี่ พันปีนะครับแล้วผาแต้มนี่ก็มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติให้เราได้เดินนะครับคือในในอำเภอโขงเจียมเนี่ยความหลากหลายของเรื่องธรณีวิทยานี่สูงอย่างท่านอำเภอที่นำเรียนได้ว่าเนี่ยพยายามจะผลักดันให้เป็นอุทยานธรณีโลกเหมือนกับเขาใหญ่นะครับตรงนี้เป็นเรื่องท่านธรณีเห็นว่าหินของเรามีความสวยงาม
อุทยานแห่งชาติผาแต้มในปัจจุบันยังได้มีการจัดทำอารยสถาปัตย์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการและครอบครัวที่มีเด็กเล็กรวมไปถึงคนที่ใช้รถเข็นต่างๆให้สามารถขึ้นมาเที่ยวชมความงามของผาแต้มได้โดยสะดวกและปลอดภัยแม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก็ตามทีนะครับเหตุเพราะสภาพทางธรรมชาติที่เต็มไปด้วยโขดหินมากมายแต่ทางอุทยานแห่งชาติผาแต้มก็กำลังพยายามปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นให้มีทางลาดมากขึ้นเพื่อพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องครับ
ตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาโขงเจียมเนี่ยครับจะมีผู้สูงวัยเข้ามาค่อนข้างที่จะมากขึ้นเรื่อยๆตามสังคมผู้สูงอายุส่วนราชการต่างๆก็พยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถห้องน้ำนะครับการรับประทานอาหารนะครับการเดินทางมานะครับของอำเภอเองก็ พยายามจะดำเนินการตามมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายต่างๆ แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับอำนวยความสะดวกทั้งทางทางขึ้นการลงนะครับ การเข้าห้องน้ำนะครับ
ในส่วนของการอารยสถาปัตย์ในการท่องเที่ยวเราก็มีทั้งห้องน้ำตามที่ว่านะครับแล้วก็ลานจอดรถนะครับแล้วก็ทางทางที่ที่พี่อ๋อยว่านี่ก็เป็นร้านกาแฟร้านกาแฟเราก็พยายามทำเชื่อมให้ให้ทุกคนเข้าถึงได้หมดนะครับไม่ว่าผู้สูงอายุนะครับได้เข้ามาใช้บริการเหมือนกับคนทั่วไปแล้วอย่างที่ว่าคนสูงอายุเนี่ยก็ต้องมีอะไรพิเศษของเราก็ทำตามมาตรฐานต่างๆให้ให้ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเข้าถึงการใช้บริการ ได้ชื่นชมธรรมชาติ
เส้นทางแนะนำสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็น โดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้พิการ เริ่มจากลานจอดรถในบริเวณทางเข้าจุดชมวิวผาแต้ม ซึ่งจะมีอาคารนิทรรศการที่มีทางลาดให้รถเข็นเข้าไปเที่ยวชมกันได้ และมีห้องน้ำ friendly design สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการไว้ให้บริการ ก่อนจะเข็นไปบนลานหินธรรมชาติ ซึ่งจุดนี้มนุษย์ล้อควรต้องมีผู้ช่วยคอยช่วยเข็นให้ด้วยก็จะสะดวกและปลอดภัยกว่านะครับ และเมื่อไปถึงจุดชมวิวที่เป็นไฮไลท์ของผาแต้มท่านก็จะได้ตื่นตาตื่นใจไปกับธรรมชาติยามเช้า และได้มาร่วมกันรับตะวันใหม่ก่อนใครในสยามที่ผาแต้มครับ
ตื่นเต้นมากนะครับ ในความคิดของผมคือได้เห็นแต่ภาพไม่นึกไม่ฝันว่าเราจะได้มาถึงจุดนี้ได้ พอมาถึงแล้วเอ๊ะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ยาก แล้วก็สามารถเข้ามาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตะวันแรกนะครับ ที่ผาแต้มเนี่ยก็อยากจะให้ทุกที่ในประเทศไทยนะมี friendly design หรืออารยสถาปัตย์ให้เยอะให้มากที่สุด
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นจังหวัดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวใฝ่ฝันที่อยากจะมาครับ โดยเฉพาะกลุ่มมนุษย์ล้ออย่างเราเนี่ยอยากจะมาเที่ยวครับ แล้วก็อยากจะไปหลายๆที่นะครับ ตอนนี้อุบลยุคใหม่ครับ ผาแต้มผมมาถึงแล้วครับ
อย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่คุณผู้ชมทุกท่านควรต้องหาโอกาสไปเที่ยวชมกันให้ได้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีครับ